สวัสดีครับ ผมนายชุติพล เนมุสิก ม สี่ทับสี่ เลขที่หนึ่ง อ๋อ ลืมบอกไป เราอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นในทวีปยุโรป ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ รัฐบาลไทยในขณะนั้นได้ประกาศนโยบายเป็นกลาง และพยายามรักษาสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ ต่อมาเมื่อญี่ปุ่นเข้าโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของอเมริกา ทำให้สหรัฐอเมริกาและอังกฤษประกาศสงครามกับญี่ปุ่น สงครามมหาเอเชียบูรพาจึงเกิดขึ้น และในวันเดียวกันญี่ปุ่นได้แจ้งต่อรัฐบาลไทยขอให้ทหารญี่ปุ่นเดินทัพผ่านไทยเพื่อไปโจมตีดินแดนอาณานิคมของทั้งสองประเทศ ไทยที่มีนโยบายเป็นกลางจึงขอให้ญี่ปุ่นยับยั้งการยกพลขึ้นบกในไทย แต่ญี่ปุ่นปฏิเสธ และยกพลขึ้นบกในไทย ที่จังหวัดสมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา และปัตตานี รัฐบาลไทยในขณะนั้นพิจารณาว่าไทยยังไม่พร้อมจึงได้ยุติการสู้รบกับญี่ปุ่นและประกาศสงครามกับอเมริกาแทน การตัดสินใจดังกล่าวทำให้ชาวไทยทั้งภายในและภายนอกประเทศที่ไม่เห็นด้วยกับการประกาศสงครามของรัฐบาลได้ก่อตั้งขบวนการต่อต้านญี่ปุ่น เพื่อรักษาเอกราชและอธิปไตยของไทย โดยใช้ชื่อขบวนการนี้ว่า ขบวนการเสรีไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาและอังกฤษ นอกจากนี้ยังได้คัดเลือกคนไทยทั้งทหาร ตำรวจ พลเมือง ไปรับการฝึกอาวุธกับหน่วยกองกำลังของอเมริกา เพื่อเตรียมตัวสู้รบกับญี่ปุ่น แต่ก็ไม่เกิดการปะทะกันขึ้นเนื่องจากญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ต่อฝ่ายพันธมิตร ภายหลังที่ญี่ปุ่นได้ประกาศยอมแพ้ในสงคราม ผู้นำของขบวนการเสรีไทยได้ออกประกาศสันติภาพโดยถือว่าประกาศสงครามของไทยต่ออเมริกาและอังกฤษเป็นโมฆะ โดยมีสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุน ความเสียสละของขบวนการเสรีไทยมีส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการตกเป็นผู้แพ้สงคราม สามารถรักษาเอกราชและอธิปไตยตลอดจนเกียรติภูมิของชาติเอาไว้ได้
ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจ